อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อตอนนี้ เพิ่นกะ ขึ้นหัวครบแล้วเนาะครับเนาะ โน้ตสร้างสีมันกำลังขึ้น หัวขึ้นมานี่นะครับเนาะ สร้างเพิ่นก็เริ่มขึ้นหัวเรียบร้อยแล้ว องค์แรกเนาะกำลังเชื่อมอยู่
มันเป็นยัง แบตหมด บ่ติดไว้ที่ผม โอ้เรามาไล่สด ไล่สด แล้วเรามาทำ บ่แรกเลย โอ้ย
โอ้มือแอคชั่นนะพี่น้อง
เดี๋ยว
สิเป็นล่มแล้วคนหนึ่ง สร้างเล็กบั้งไฟแสนเนาะ กำลังปิดเจ็ด
โอ้ขึ้นอันนี้ขึ้นแลนลาแลนก้อนโมเลย
นั่งไงงุย
ส่งเอ้าศูนย์สิบ่ยังอยู่บ่งวดนี่ก็ส่งศูนย์ละติ <laughs> บ่เลขงวดนี้สิบ่มีศูนย์อยู่บ่ <laughs>
ขึ้นบาอยู่เลย
แม่ครู่ส่งศูนย์ละแม่
ไม่ก็จักสิว่า
ศูนย์ต้องมาอีกละงวดนี้
ต้องศูนย์แล้ว
ส่งศูนย์แล้ว
อันนี้เงิน30อันนี้ก็สิว่า03มือเอา
ตักสิเป็นศูนย์หยังเด้อบาดนี้เด้อ
มันก็คนไว้แท้
ฮะ
เปล่าอ่ะ ทุกคนไว้แท้
โอ้เอาไปใส่ละบาดนี้ อ๋อสโลปไว้ ให้ช่างสโลปไว้โอ้ย สโลปได้บ่ตะไคร้กับบ้านมัด อ๋อ
ใช่มันบ่ยาก
สโลปปุ๊บไว้ ตอนนี้ เพิ่นกำลังเชื่อมเนาะพี่น้องเนาะ องค์นี้ก็ได้หัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ องค์นี้ได้ครบ5หัวแล้วพี่น้อง ครบ5เศียรเนาะ5เศียรปู เนาะครบ5เศียรแล้ว สวัสดียามแลงพี่น้อง สวัสดียามแลง แอดก็มา ธุระที่อำเภอ ก็เลย มาแวะเบิ่งช้างเพิ่น เนาะ
ว่างล่างมือปัด
นี่ครับนี่เบ้ยเก็ดนี่แน่นอนเลย เลขบังไฟแสน นี่ก็ ปลาจองมาจากอุบลละเรียบร้อย แต่ง
เป็นหยังเพิ่นจังมาจากอุบลล่ะ
อันนี้
โอ้
สงสัย
ย มันก็วางสั่นเนาะว่ะ ระดับนั้นช่างถือไกลเลยว่ะ โอ้โห
อันนี้เพิ่นแน่มาซอยกันทางนี้นี่มาซอยเบิ่งทางนี้ เบิ่งให้เบิ่งใกล้ชิดเลย ตอนนี้เลขบังไฟแสนปวดหัวแล้วช่วง ตาก็เล่งบ่ดีตาเป็นผัวใหญ่แล้วนี่
ก็เริ่มเที่ยงแล้วล่ะเพราะว่า
เริ่มค่ำมาแล้วก็เริ่ม
อ๋อเริ่มเบรกไงแล้วเด้
นี่เริ่มสวยแล้ว
สังเกตว่ามือจะสั้นๆจังหน่อยนะ
ใกล้จะเซตตัวนึงอะเนาะค่ะ เกตนี่คือจะเริ่ม
เครื่องตัวบ่
เกิน กายแล้วค่ะกายครึ่งแล้วเนาะ
ไกลเครื่องตัวแล้วเนาะอ๋อฝั่งนั้นกำลังไล่มาเรื่อยๆ ฝั่งซ้ายกำลังไล่มา น่ะปลาก้อม
ว่าเป็นงานละเอียดเนาะค่ะงานละเอียดก็จะได้ตอนนี้ก็คือจะขึ้นเศียรแล้วเนาะค่ะไปท้ายเศียร
ครับ
ค่ะกำลังขึ้นเศียร
เอาผมก็ถ่ายทางนั้นได้ทางแดดเอาถ่ายทางหลังให้เบิ่งโอ้แจ้งดีเลย
ย้อนแสง
ตอนนี้ก็ย้อนเสียงเด้อพี่น้องเอ้ย ย้อนคักเสียงบ่เห็นหยังเลย
หันไปจังสี่ไหม ย้อนแสงให้ดิ คุณไปโฮมโฮมคุณ ไปไกลๆโฮมโฮม
สวัสดียามแลงครับทุกท่านทุกคน
ค่ะก็เริ่มกำลังเริ่มขึ้นเศียร ถ้าเฮาเมืองในภาพเนี่ยจะเป็นคือจังน้อยเนาะค่ะแต่ก็คือเรายังไม่ได้ตบแต่งเนาะค่ะถ้าตบแต่งแล้วน่าจะ เพราะว่าเราต้องเติมแก้มเติม คิ้วเติมหยังเข้าไปอีกเนาะค่ะมันก็จะ น่าจะดุดัน สวยงามเนาะค่ะ ใกล้จะเสร็จตัวแล้วนะคะใกล้จะเสร็จตัวหนึ่งแล้วเด้อ FC เอ้ย แม่ครู่กะ นุ้ยเอาเก้าอี้ให้สักตัวหน่อยหน่อย ค่ะตอนนี้ สร้างไงเพิ่นก็กำลัง เชื่อมเศียรขึ้นนะคะ คลิปนี้เนาะค่ะแม่ครูก็จะมาคืนเศียรพญานาคให้เห็นเนาะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมีการ โอบตรงเศียรเนาะค่ะส่วนเกล็ดนี่ใกล้แล้วค่ะตัวแรกใกล้จะเสร็จแล้วเนาะใกล้เขาไป เต็มที่แล้ว จนสิบ่มีเงินซื้อปูนแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าปูนสอบนึงเนาะค่ะได้บ่หลายเนาะค่ะเพราะว่า ปูนสำเร็จนี่เป็นอีหยังที่ค่อนข้างแพงเนาะค่ะแล้วก็ถุงน้อยบ่คือปูนอัน ใหญ่เฮาเนาะค่ะก็บ่คือปูนที่ว่าเฮาเอาไปผสมทรายเนาะค่ะมันก็จะได้น้อยเนาะค่ะ เอาแม่ครูจะมาเว้าเรื่องลาม่าเนาะค่ะ ลาม่าที่เป็นว่าแม่ครูฝันคือจัง เลขของช่องอื่นเนาะค่ะความฝันเนาะค่ะความฝันให้คุณกลับคืนไปดูไปฟังดีๆแล้วค่ะว่ามันคือกันมองใด สร้างคำว่าสร้างนี่ มันอาจจะใส่ได้ หลายค่ะหลายคนที่สามารถฝันเห็นสร้างได้ฝันเห็นลูกแก้วได้เนาะค่ะ แล้วแม่ครู ก็บ่ได้ติดตามบ่าวเฒ่าดอกค่ะก็นี่ก็ขอเอ่ยเนาะค่ะบ่าวเฒ่าจังใดก็แม่ครูก็ขอโทษขออภัยเด้อที่ได้ เอ่ยชื่อเนาะค่ะเพราะว่า มี FC เพิ่นได้พาดพิงแม่ครูมาเนาะแม่ครูก็เลยขอ เอ่ยชื่อขึ้นเพิ่นว่าเป็นหยังคือฝันคือบ่าวเฒ่าแท้แม่ครูก็เลยว่า ลองเสิร์ชหาบ่าวเฒ่าเมืองว่าเพิ่นฝันจังใดเพราะว่าแม่ครูปกติแล้วงานก็หลายหลายค่ะบ่มีเวลา มึงสำนักไผเนาะค่ะ แล้วเพิ่นบอกว่าแม่ครูฝันคือกันมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็เข้าไปเมืองได้อค่ะก็ถ้าถามว่าฝันเห็นลูกแก้วเหมือนกันไหมเหมือนแต่คนละแบบเลยค่ะ แล้วงวดที่แล้วแม่ครูก็ฝันว่าแม่ครูเห็นงูเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นมานั่งอยู่เทิงหลังนาคนี่ไหมค่ะแล้วบ่าวเฒ่าก็บ่ได้ฝันแบบแม่ครูเด้บ่ได้ว่ามีผู้เฒ่ามานั่งอยู่เทิงหลังนาคเด้ค่ะคุณเข้าไปดูดีๆเนาะคุณเข้าไปฟังดีๆแล้วก็ไอ้นี่ดีๆเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ยก ลูกแก้วเนาะค่ะขึ้นเนาะค่ะขึ้นมาให้มึงจังซี่เนาะค่ะแล้วก็มีงู3ตัวเนาะค่ะมีตัวน้อยตัวนึงเพิ่นก็อยู่ข้าง แล้วก็สิมีเด็กน้อยอีก3คนเนาะค่ะมาติดเกล็ดพญานาคเนาะค่ะ แม่ครูยังบ่ทันได้เห็นบ่าวเฒ่าเพิ่นเว้าคำว่าติดเกล็ดพญานาคเลยเนาะค่ะซึ่ง งวดที่แล้วเนาะค่ะหลายๆงวดแล้วล่ะ แม่ครูก็เข้าไปรีดมึงเทื่อละ คลิปละคลิปเลยเด้อค่ะที่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันเนาะค่ะก็บ่คือกัน อันนี้คือฝันรอบนี้เนาะค่ะ คือแม่ครูก็ลืมเล่าอยู่อันหนึ่ง คือช้างที่ห้าโตเนาะค่ะ เป็นช้างเผือกเบิดซุโตเด้อค่ะ เพิ่นขึ้นมานำผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเนาะจูงมาเด้อค่ะ จูงมา จูงช้างมา แต่ของบ่าวเฒ่าบ่ได้เป็นแบบนั้นเนาะค่ะ ของบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเป็นหาง หมายถึงว่าเอาฮวงเฮ็ดเป็นวงกลมเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นวงกลม ซึ่งของแม่ครูมีลูกแก้วละช้างเพิ่นบ่ได้ ของแม่ครูบ่ได้เอาช้างเฮ็ดเป็นวงกลมวงหยังเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แม่ครูเลยมาถ่ายทำให้เบิ่งว่า เพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือบ่ยกตัวพญานาคขึ้นสูงๆ สิได้ลอดที่ได้คือจั่งท้องช้างจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้ก็ฝันคนละแบบเด้อ ถ้าเอฟซีผู้นั้นเนาะค่ะ ถ้ามีหูอยู่ก็ฟังดีๆ เด้อ อันก็ซีเรียสอยู่เด้อค่ะ ถ้าว่าเนาะค่ะ เลขมันมี 0 ถึง 9 เนาะค่ะ 0 ถึง 9 ทุกคนสามารถใช้ได้กันเบิด บ่มีลิขสิทธิ์ค่ะ บ่มีลิขสิทธิ์ ฝันคือกัน บ่มีลิขสิทธิ์ค่ะ แม่ครูยืนยันว่าบ่ได้ฝันคือกันค่ะ แล้วอีกอย่าง ความฝันของแม่ครูชอบจะเกิดขึ้นเหมือนเป็นความจริงเนาะค่ะ คือจั่งตะกี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิเอาลูกแก้ว มีคนเอาลูกแก้วมาให้ เพิ่นบอกเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมีคนเอาลูกแก้วมาให้นะ ไม่ต้องไปตามหา แม่ครูกะมีเนาะค่ะ มี แม่ครูบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นนายตำรวจระดับใดเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้นำลูกแก้วมาให้แม่ครูตามความฝันเนาะค่ะ ถ้าบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันคือแม่ครูแล้วเหตุการณ์ก็ต้องเกิดคือกัน ต้องมีคนเอาลูกแก้วไปให้บ่าวเฒ่าคือกันเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อบ่าวเฒ่าที่แม่ครูได้เอ่ย มันซีเรียสแหมค่ะ เพราะว่าการฝันเนาะค่ะ มันก็ค่อนข้างอาจจะใช้คำว่าลูกแก้วหรือช้าง แต่ทุกคนก็สามารถเนาะค่ะ ฝันเห็นลูกแก้วได้ และแม่ครูก็เข้าไปเบิ่งแล้ว รอบที่แล้วบ่าวเฒ่าบอกว่าเห็นลูกแก้วสีฟ้า แต่ของแม่ครูเห็นสีชมพูกับสีฟ้าเด้อค่ะ จะเป็นชมพูอ่อนๆ และสีฟ้าอ่อนๆ เนาะค่ะ พุ่งอยู่ลานพญานาคนี่เนาะค่ะ ซึ่งของบ่าวเฒ่าเพิ่นพุ่งอยู่ในเฮียนเพิ่นเด้อค่ะ คันคุณมีหูคุณก็ฟังดีๆ เด้อ อันนี้ก็คือเป็นคลิปลาม่าระหว่างคลิปฝันบ่าวเฒ่าและแม่ครูเนาะค่ะ ถ้ามีหูก็ไปเบิ่งเอาฟังเอาเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ